มันลงล่างกูขึ้นบนน่ะประเด็นอะอย่าเปิดเป๊กเอ้า
กูยัง
คนเดียวได้แล้วเมื่อกี้อะ
ที่กูมีกูยัง
เปิดเป๊ก
ทุกทางทุกวัน
หัวขึ้นมารีบซ้ำสองของซ้ำเลย
สู้ทน เพราะว่าความฝัน
สนับเต็นเป๊กสนับเต็นสนับเต็นได้ไหม
ทางที่กูมีกูยังทำทุกทางทุกวันให้มันดีกูยังคงสู้
ตีใหม่
เพราะว่าความ
เปิดเป๊กมันเปิดมัน
กูยังคงไฟในแม่นทางที่กูมีกูยังทำทุกทางทุกวันให้มันดี
คิดถึงเมื่อก่อนแต่ไม่อาจย้อนตอนที่กูท้อแล้วกูไม่อยากร้องถ้ากูไม่มีแม่กูว่ากูแย่แน่นอนที่ตัวกูฝันเอาไว้คือนักเตะแข้งทองมันเป็นความรู้สึกไอ้สัตว์ที่กูไม่ควรท้อข้างในมันอึดอัดแต่บอกใจว่าอย่าป๊อตกูอยู่บนเส้นได้ตอนกูหายหนทางมันโคตรเสี่ยงล่าสุดมันค่อยสบายมันเป็นอะไรโลกมันโคตรเปลี่ยนกูยังมีโปรไฟล์ไว้ฟาดพวกที่เหยียดกูสู้กูจุกกระจายไปตอนแก่กูขี้เกียจ
กูยังคงสู้ทน เพราะว่าความฝันคน yeah กูยังคงไฟในแม่นทางที่กูมีกูยังทำทุกทางทุกวันให้มันดีโว้ กูไม่เคยท้อกูไม่เคยรอกูเดินตามฝันจนไม่หลับนอนแต่กูไม่รีบไม่ได้เร่งร้อนจากที่กูไม่ฟิตตอนนี้โคตรพร้อมพวกเฮียพูดมาพวกปากไม่ดีกูเป็นนักบอลวัดกัน
กำลังจะไปทำให้รอแป๊บนึง ทำให้เราเหลือเพื่อนมันเหลือเพื่อนมัน เพื่อนมันอยู่ในโรงสีเฮ้ยโรงงานอะไป เข้าโรงงานเลย เตรียมตัวเข้านะเพื่อน
เจ็บแล้วแต่มันแค่หลอกเพชรแล้วเรากูแกงอยู่กับเล็กแล้วตอนนี้กูล้มกูไม่ท้อกูไม่ท้อมีหลายปัญหาเข้ามาลุมเข้ามาจอดเหมือนกับเรื่องร้ายที่มันคล้ายกับปืนจอแต่ตอนนี้กูไม่ตายกูยังฟ้าอยู่ในหมอกกูยังคงสู้ทนมันบอกกูอุปสรรคว่ากูยังคงจะสู้ชนไม่มีคำมาท้อเข้ามาเจ็บน้ำลายของผู้คนทำความฝันให้เสร็จให้มันออกมาเป็นรูปทรงและไม่แค่คำพูดคน
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่งเข้าเลยเข้าเลยเหลือเพื่อนมันเหลือเพื่อนมัน
เพราะว่าความฝันคน กูยังคงไฟนี่มัน
ซ้ำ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 ให้ก่อนซ้ำให้ก่อนแล้วค่อยไปเก็บเพื่อนมันซ้ำให้เราก่อนซ้ำให้เราก่อน
เพราะว่าความฝันคน yeah กูยังคงไฟในแม่นทางที่กูมีกูยังทำทุกทางทุกวันให้มันดี
เมื่อกี้ยืมสกบสีมาคืนสกบสีแล้วนะโอเคเพื่อน มันโคโน่มาโคโน่สวนเลย โยนระเบิดไปโดนใครวะนั่นน่ะ วิ่งตามมาวิ่งตามมาวิ่งตามมา เพื่อนมันน่าจะมาอยู่ฝั่งนี้นั่นไงมาละ เออเข้าหลังแบบนี้แหละสวย เหลือเก็บเพื่อนมันเพื่อนมันอยู่บนบ้านแอล อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนชาร์จเลยชาร์จเลยชาร์จเลย ชาร์จสวยเก็บไปสองฮะ เพื่อนกูนี่แม่งโหดเนาะ มาละล้ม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 เฮ้ยตัวโบลัสตัวโบลัส ระวังด้วย ตัวหลัง โชว์เชิงไปทีนึงนะโหดเกินไงบางที
คิดถึงเมื่อก่อนแต่ไม่อาจย้อนตอนที่กูท้อและกูไม่อยากร้อง
ตอนนี้ได้ M14 มาไม่รู้จะเอาไปทำอะไรแล้วเนี่ย
ถ้ากูไม่มีแม่กูว่ากูแย่แน่นอนที่ตัวกูฝันเอาไว้คือนักเตะแข้งทองมันเป็นความรู้สึกไอ้สัตว์ที่กูไม่ควรท้อข้างในมันอึดอัดแต่บอกใจว่าอย่าป๊อตกูอยู่บนเส้นได้ตอนกูหายหนทางมันโคตรเสี่ยงล่าสุดไม่ค่อยสบายเป็นอะไรโลกมันโคตรเปลี่ยนกูจึงมีโปรไฟล์ไว้ฟาดพี่เกียรติกูสู้กูจุกใจไปตอนกูแก่กูขี้เกียจ
มันจะบีบแต่หาเลยว่านั่น มันอยู่ซ้ายมันอยู่ซ้ายมันอยู่ซ้าย มันกำลังมา รอชาร์จเลยรอชาร์จเลยรอชาร์จเลย บีบแต่ให้พวกเรารู้ทำไมนั่นไงนั่นไงมันมาละขี่รถสีเป็น ขี่รถตุ๊กๆเสื้อสีแดง มีเพื่อนมันมามีเพื่อนมันมามีเพื่อนมาระวังด้วยระวังด้วย เพื่อนมันเจ็บเพื่อนมันเจ็บเพื่อนมันเจ็บเดี๋ยวไปชาร์จเดี๋ยวไปชาร์จ นี่ไงล้มหนึ่งแล้วดาวหนึ่งแล้วดาวหนึ่งแล้วเดี๋ยวหนึ่งไปชาร์จตรงนู้นได้ไหมเราขอตามศพก่อน ใต้วอปึ๊บ ไปชาร์จมาให้หน่อยไปชาร์จมาให้หน่อย นะเฮ้ยกอซ่ากอซ่าเห็นละ กอซ่าลูกรักมาเลี้ยว
เอาความสำเร็จเป็นรางวัลและกูเคยเจ็บเป็นบางวันเย่
แต่ไม่น่าจะถึงงานกอซ่านะ
เข้าใจคำพูดเป็นพันๆ
นั่นไง
I wanna get back และตอนนี้ไม่เจ็บแล้วแต่มันแค่หล่อเพชรแล้วเรากูแกงอยู่ว่าเล็กแล้วตอนนี้กูล้มกูไม่ท้อกูไม่ท้อมีหลายปัญหาเข้ามาลุมเข้ามาจอด
ตา เปล่า